สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกดู ตกเบ็ดกันวันนี้ ปลาจิ้งกะตะ ปลาจิ้งช่างไม่มี อันนี้ทอดหมอตกเบ็ดกัน ไม่มีปลากะตะ ไม่มีปลาชิงชั่งวันนี้ ตกเบ็ดหาปลาใหญ่ๆ กิน <laughs> ปลาชิงชั่งไม่มีวันนี้ หาปลากินหลบบ้าน หาปลาหลบบ้าน เอาจักไป เบ็ดกันอยู่ ตกเบ็ดกัน วันนี้ไม่มีปลา อันนี้ตกปลาใหญ่ เอาเบ็ดทอดหมอตกปลาใหญ่กัน เดี๋ยวบ่ายๆ ก็ออกหากิน กำลังชักกันอยู่ดู <laughs> หมดเหยื่อแล้ว หมดเหยื่อแล้ว ไปวางอวนไหม ไปวางอวนอื่นก็มาตก หมดเหยื่อแล้วกัน นี่ก็มานอนนี่เด้ เออ วางอวนก่อน ค่อยเอามาตกใหม่แล้ว ตกเบ็ด ตกเบ็ดกันอยู่ ตกเบ็ดกันอยู่ เด้อ ปลากะตะ ปลาชิงชั่งไม่มีวันนี้ ตกเบ็ดกัน นกๆ <laughs> อยู่ตกเบ็ดนกๆ แล้วรอปลาขึ้นก่อน รอปลากะตะ ปลาชิงชั่งขึ้นก่อน แล้วค่อยไปวาง อันนี้วันนี้หาทอดหมึก ตกเบ็ดหากินก่อน รอไป ไอ้ว่าปีกเลย ชักปีกเลย ไอ้ว่าชักปีกเลย ยินไหมคะเล็ก ไอ้ว่าชักปีกเลยว่าไม่ถึงที่ เออ ฮะ ของเรา เอางั้น <laughs> เรือหางยาวก็ไปแล้ว ปลาไม่กินแล้ว เรือหางยาวไปแล้วค่ะ โอ้ เปิดแล้ว มีปลาแล้ว <laughs> เรือหางยาวเปิดอาดลาดแล้ว จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วย ช่องทำมาหาแดก สวัสดีครับ